มาดูคำถามที่เกี่ยวข้องกับการออกเสียงค่ะ คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมาว่า 3 คำนี้นะคะ ออกเสียงต่างกันอย่างไร ตามนี้เลยค่ะอาจารย์อดัมดูสิคะ3คำที่ขึ้นมาตรงนี้นี่แหละค่ะ 3 คำนี้
เขายังไม่ได้ตัดต่อนะครับอดัมมองไม่เห็นเลยครับ I don't see any words.
คุณก็อย่าบอกเขาสิที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ไงก็ขึ้นอยู่ตรงนี้
อ๋อเขาเห็นอยู่นะครับแล้วก็
ใช่
ต้องใช้จินตนาการนะครับโอเค let me use my imagination imagination โอเค
จินตนาการนึก นิดนึง โอเค คำแรกนะคะก็คือประเทศเกาหลี
ประเทศเกาหลีโอเค
คำที่สองค่ะก็คืองานอาชีพ คำที่สามนะคะขนส่งบรรทุกหรือว่าพาหะได้หมด
โอเค โอเค เอาคำแรกนะครับก็คือเกาหลีนะครับ ภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับ เกาหลีอ้อ
คำที่สองละคะอาจารย์อดัมดิฉันก็หน้ามึนข้ามไปเลยนะคะ
<laughs> นี่ โอเคก็คือ Korea เน้นพยางค์ที่สองครับ Ria Korea Korea ดังนั้นพยางค์แรกไม่ได้เป็นโคนะครับ ไม่มีโคกระบือตรงนี้ครับ เป็น
Korea
<laughs> Korea Korea เป็นเสียง
Korea
schwa ที่เคยพูดถึงก็คือคล้ายสระเออครับเป็น
Korea
Korea Korea นะครับ สังเกตครับไม่เหมือนคำต่อไปที่แปลว่างานอาชีพก็คือ career ตรงที่ว่า career มีเสียง er ตอนท้าย career
อ๋อ career
สำหรับชาวอังกฤษอาจจะเหมือนกันไม่แน่ใจนะครับ แต่ชาวอเมริกันก็จะแยกกันเพราะว่าเสียง r ท้ายคำก็ออกนะครับ เป็น
ค่ะ
career career อย่างเงี้ย career
career
ใช่มี er ตอนท้าย แต่ถ้าเป็น Korea ก็เป็นแค่Korea Korea อย่างเงี้ยกับ
อ๋อ ต่างกันนิดเดียวเอง
career career ที่แปลว่า
ค่ะ
งานอาชีพนะครับ แล้วก็คำสุดท้ายนะครับ carrier carrier <laughs> เน้นพยางค์แรกนะครับเป็น
carrier
carrier พยางค์แรกก็เลยกลายเป็นคล้ายกับสระเอะของไทยผสมแอะนะครับ ไม่ใช่แคะไม่ใช่เคแต่แค่ carrier carrier carrier
carrier
ถ้าจะเทียบก็น่าจะเป็นสระเอะมากกว่า carrier carrier อย่างนี้นะครับ ก็คือพาหะนะครับ
ค่ะ
มาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ ก็ถ้าเป็น I've never been to Korea. I've never been to Korea ไม่เคยไปเกาหลีนะครับ หรือ he's a Korean เติม n ตอนท้ายกลายเป็น adjective ขยายคำว่า pop star pop นะครับ gay pop นะครับ
อื ม
ถ้า gay pop อันนี้เป็น pop ของชาวเกย์หรือเปล่าไม่ใช่ครับ gay pop นะครับ ต้องเป็น K pop นะ
K ดิฉันก็งงค่ะ
K pop นะฮะ K pop นะครับโอเค K pop K pop he's a Korean pop star.
K
He's a Korean pop star อันนี้คือเติม n ตอนท้าย
โอเค
Korean pop star แล้วก็มีคำว่า Career what's your career คุณทำงานอะไรงานอาชีพของคุณคืออะไร หรือจะใช้คำว่า what's your occupation what's your profession what do you do for a living หรือแค่ what do you do what do you do for work ได้หมดนะครับโอเคแล้วก็คำสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
carrier เอาเข้าประโยคก็คือ there's a huge aircraft carrier in the ocean นะครับอันนี้จะแปลว่าเรือบรรทุก
ค่ะ
เครื่องบินนั่นเองครับใน
โอเค
ocean นะครับ ocean
Ocean
ocean ocean ocean มหาสมุทรนะครับ
Ocean Eleven
มหาสมุทรนะครับโอเคก็คือ ocean ocean หรือจะแปลว่าพาหะก็ได้ครับ พาหะโรคนะครับ เช่น he's a carrier of a disease หรือ he's a disease carrier ก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ
carrier นะครับ เอา 3 คำอีกรอบนะครับ
โอเค โอเค
Korea Korea career เห็นไหม career and carrier นะครับ ต่างกันไหม ท่านผู้ชมแบบ
สองคำแรกใกล้เคียงกัน
เหมือนกันเป๊ะเลยไม่เห็นต่างเลยครับ
ต่างต่างต่างคำที่สามต่างเยอะสองคำแรกต้องฟังตอนท้ายให้ดีนิดนึงค่ะ
เออ ครับ
คุณผู้ชมคะ และนั่นก็คือวิธีการออกเสียงแบบชัดเวอร์ของทั้ง 3คำที่ถามเข้ามาค่ะ Right
อ๋อ อันนี้คือคนที่ใช่นะครับ
เขาพูดบอกว่ามารอคอย Mr. Right สำหรับผู้หญิง
Mr. Right yes or Mr.
ค่ะ
Wrong ก็ได้ครับ
Mr.
คนที่ไม่ใช่นะครับ
Wrong
Mr. Wrong or Mr. Right. I hope that everybody finds Mr. Right or Miss Right แล้วกลายเป็น Mrs. Right โอเค เพราะว่า Miss ก็คือโสดนะครับ Miss
ค่ะ
MISS แล้วก็ถ้าเป็น MS จุดนะครับอันนี้คือแบบไม่บอกนะครับ
อือหือ
ไม่บอกว่าแต่งงานหรือไม่
ค่ะ
หรืออาจจะแต่งงานไปแล้วก็